เธอคือเทวดาเทวดา
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่เพชร เอาจริงเหรอ อยู่ๆให้ทุกคนมาตีก้นแบบเนี้ยบ้าหรือเปล่าอ่ะ
อย่าพูดมากได้ไหมนี่ถ้าว่าทุกคนรักฉันนะต้องทำเพื่อฉันเข้าใจหรือเปล่าตีมาเยอะๆตีมาแรงๆฉันจะได้เป็นร่างทรงระดับเพชรอีกหน่อยนะเทวดาชั้น CEO ฉันก็ติดต่อได้หมดชั้นไหนก็ติดต่อได้หมดเริ่มเลยครับ
ใครบอกพี่อ่ะ
เอาหยุดถามได้แล้วได้เลิกลงไม้แล้ว
ผมว่าในเพชรนี้ถ้าจะบ้าไปแล้วแน่ๆเลยฮะ
มันไม่ใครใจไม่ถึงขอกวงสโรก่อนแล้วกันไอ้เพชรขอให้มึงบรรลุ
โอ้ยสาธุโอ้ยดีดีโอ้ยสาธุดีดีดี
จอนขอด้วยไว้บรรลุไวๆนะ
เล่นอะไรกันอยู่
เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยเล่นอะไรกันอยู่ครับขอตีก้นให้คนได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะทำไมเสียงคุ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอ๋อ ตาย ท่านเทวดาท่านมาเองเลยหรือขอรับ
ใช่แล้ว
ดีขอรับจะได้เป็นบุญแก่ก้นของข้าพเจ้าช่วยลงไม้สักสองสามไม้ที่เถิด
ได้เลยครับ
แรงแรงแรง
เอาแล้วนะ
โอ้ย ท่านเทวดามีเจ๋งกว่านี้ไหมขอเจ๋งเจ๋งกว่านี้หน่อย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอา จะสนุกอยู่เลยอ่ะจะเล่นต่อ จะเล่นต่อสนุกอยู่ไหมอ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน นี่ มองเห็นเทวดากันด้วยเหรอ
เฮ้ยเทวดาที่ไหนกันไอ้นี่มันชื่อไอ้จิรเดชมันเป็นคนบ้าเว้ย
คนบ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะนี่ไอ้ธีรเดชเป็นบ้าก็ไม่บอกมาปล่อยให้หลอกเขาอยู่ได้โมโหจังเลยเจ็บใจเจ็บใจ
โอ้ยใครดีใครบ้าแยกไม่ออกหรือไงโง่
ว้ายทำตาเหรอทำตาเหรอ
พี่เพชรครับ
ท้าไป
พี่เพชร โหพี่เพชรพี่เพชรเป็นอะไรมากหรือเปล่าพี่ ผมได้ยินว่าพี่ถูกคนบ้าหลอกมาทำอะไรพี่หรือเปล่าครับ แล้วนี่เป็นไรครับเจ็บก้นเหรอครับทำไมถึงเจ็บก้นเหรอครับ เอาเฮ้ยเอิ้นดูว่า คนบ้าย่ำยีพี่
จะบ้าแล้วไม่ใช่เว้ย ฉันยังรักษาความเป็นชายไว้ได้เหมือนเดิม
งั้นหันก้นมาเลยครับ
เฮ้ย จะทำอะไร
พี่เพชรทายาให้ครับพี่เพชร โอ้โหพี่เพชรครับ พี่เพชรครับ ผมว่าจะไปถือสาหาความกับธีรเดชเลยนะครับ ถึงแม้ว่าธีรเดชเขาจะทำให้พี่เพชรต้องอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านทั้งชุมชน ใครต่อใครต่างพากันนินทาว่าพี่เพชรนั้นโง่ แต่ผมว่าอย่าไปถือสาเลยนะครับ เราแค่โดนหยามเกียรติ อย่าไปคิดแก้แค้นเลยนะครับ
ทนไม่ได้แล้ว งานนี้ต้องเอาคืน ฉันต้องไปกู้ศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้
ว้าวนี่เสียซื้อทองให้พวกเราเหรอครับ
ฝันไปหรือเปล่า นี่คุณซื้อสร้อยทองเส้นใหม่มาตุนไว้ตอนราคาทองขึ้นได้ขายรับทาน เห็นแล้วมึงต้องตะลึงตึงตึง
ว้าว
ตะลึงตึง เย้ย หายไปไหนวะ
โอ้ตายเจอพี่กันเต้มาแล้ว ไอ้สมองกวงนี่ใช่ไหมที่ขโมยเจี้ยมาม่าว่าไปเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
พูดแบบมึงหยามชัดๆจี้มาม่ามึงกูก็ไม่รู้เพราะของกูก็หายเหมือนกันเว้ย
ฮะอุ้ยตาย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 ของก็หายเหรอเฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีขโมย
แบบนี้ถือว่ามากระตุกหนวดเสือกวงยอมไม่ได้
นี่ ถ้าของหายแล้วจับมือใครมาดมไม่ได้อะก็ไปถามเจ้าพ่อสิ ว่าใครเอาไป
พ่อรู้แล้ว พ่อเห็นแล้ว คนที่ขโมยเอาจี้และสร้อยทองของมามาไปก็คือ
อย่างนี้ว่ารู้แล้วนะหมอตันฟันธงได้เลยว่าไอ้ถอธงนี่มันก็คือ ที่ละเดช
เฮ้ย
ถูกต้อง
เฮ้ยไอ้เนตรธีรเดชนอกจากเป็นบ้ายังเป็นขโมยด้วย
นี่ใช่เจ็บใจนักอุตส่าห์มีเมตตาทำเรื่องมานั่งสองทีไม่น่าทำมันอย่างนี้เลย
ไม่ พี่ครับทำไมเขาต้องใส่ร้ายธีรเดชแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ศักดิ์ศรีไงถูกหลอกจนอายเลยคิดจะเอาคืน
<laughs> ทุกคนเพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้ว่าไอ้ธีรเดชเนี่ยมันเป็นคนบ้า มันคิดอะไรรู้สึกอะไรอ่ะเราไม่มีทางที่จะรู้มันได้รู้จิตใจมันถูกไหมถูกถ้าเกิดวันไหนอ่ะวันดีคืนดีมันคุ้มคลั่งขึ้นมา แล้วมันหยิบมีด แล้วไล่แทงชาวบ้านทุกคน
ใช่
แบบที่ลงหนังสือพิมพ์ในข่าวอ่ะพวกเราทำยังไง
นั่นน่ะสิ
อยู่นี่เองอ่ะกับผมนะก็ตามหาตั้งนานเลยนะเนี่ย
มีดไม่ได้รายการเราทอทหารน้ำมึง
มีดอ๋อได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเซ็นเซอร์ให้เลยนะครับ นี่ เก่งไหมเก่งไหม ถึงผมเนี่ย จะเซ็นเซอร์ไปแล้วแต่ทุกคนก็ไม่ได้โง่ใช่ไหมครับเพราะผมเนี่ยถือมีดอยู่ในมือ เฮ้ย คนบ้ากับมีด
เฮ้ยคนบ้าถือมีด
คนบ้าถือมีดคนบ้าถือมีดไปไหนคนบ้าถือมีดคนบ้าถือมีด คนบ้าถือมีดคนบ้าถือมีดไหนอะไหนอะช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนบ้าถือมีดอาละวาดช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนบ้าถือมีดอาละวาดอยู่ช่วยด้วย
ธีรเดชนี่
มีคนบ้าถือมีดอาละวาด
เป็นอะไรอะ แล้วเอามีดมาจากไหนเนี่ย
มีคนฝากธีรเดชเนี่ยให้ถือเข้าไปในตำหนักนะมีคนบ้าถือมีดอาละวาดอยู่ด้วย
นี่เอามีดมานี่นะ ห้ามเล่นของมีคมรู้ไหมมันอันตราย
ครับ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 ไม่เล่นแล้วครับ
พี่พลอยใส ธีรเดชนี่ตามหาอยู่พอดีเลยอะสำลีมีเรื่องจะอวด
แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย
เอาว้าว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  มีรูระบายอากาศด้วยไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนเย็น
นี่พี่พลอยใสธีรเดชนี่สำลีนะชนะเลิศการประกวดออกแบบเสื้อผ้าระดับเยาวชนด้วยชุดนี้เลยแหละใช้ชื่อชุดว่าร้อนเป็นบ้าได้ความคิดมาจากธีรเดชเขาเลยนะเนี่ย
คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะทั้งหล่อทั้งเก่ง อายม้วนอายม้วน
โอ้
อาย
ลุกนี่พี่พลอยใส สำลีกำลังจะไปรับเงินรางวัลน่ะและจะเอาเงินรางวัลมาแบ่งธีรเดชด้วยนะเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวรีบไปเอากันนะ
แหม ธีรเดชเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ทั้งหล่อทั้งเก่ง
มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
อยู่นี่นี่
ประกาศตอนนี้เราล้อมไปหมดแล้ววางอาวุธซะแล้วมอบตัวโดยดีไปเลยจัดการให้เลย
เฮ้ย
ไว้เราไว้ดีมาก มีอะไรไปพูดที่โรงพักนะ
เธอคือเทวดาเทวดา